สำหรับคนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมให้เข้ามาที่เว็บ xZPUHigh นะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็หาหาคลิปที่เราต้องการจะเอาสคริปต์นะครับผมแค่นี้นะแล้วก็ทำการกดคลิกเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราทำการทำตาม step นะครับผมวิธีการง่ายๆเลยนะนะครับกด Free Access with เอ ดี เอส ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด skip ตรงนี้นะครับหรือถ้ามันจะให้โหลดแอปก็โหลดไปนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเนาะนะครับผมหรือว่าจะกดปัดนะครับ see other ก็ได้นะครับเพื่อจะดูอื่นมาว่าได้จะได้แบบสคริปต์แบบนี้ก็แค่กด skip ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมกด detail นะครับแล้วก็กดเอ่อ web site นะครับจากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดมานะครับผมเป็นไฟล์เนาะจากนั้นให้มาที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กด keep dangerous file นะครับแล้วก็กด keep anyway นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการกดเข้าไปในไฟล์แล้วก็กด run เลยนะครับ จากนั้นนะครับกด yes นะครับผม จากนั้นก็กด next แล้วก็ skip all นะครับ แล้วก็กด open เลยนะครับ ก็จะได้สคริปต์แล้วนะครับผมเอาไปรันได้เลยเนาะนะครับผมง่ายๆนะครับ
สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้ก็มาแจกสคริปต์แมปเบสบอลนะครับเบสบอลนะครับ เบสบอลเบสเหรอเบสบอลเออก็ถูกละเบสบอลนะครับผมก็เอ่อสคริปต์ในวันนี้นะครับเป็นสองสคริปต์นะครับเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตัวรันนี้เอ่อตัวรันนะครับลิงก์ตัวรันนะครับผมใช้ตัวรันไทกอนอีโวตอนนี้นะครับสอนโหลดตัวรันอะไรได้คลิปหมดเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับเอ่อสคริปต์วันนี้มีสองตัวตัวตัวสคริปต์นะครับ ซึ่งอันแรกคือเอ่อ vocal city จุด gg นะครับเอ่อ velo velocity เนี่ยนะครับเออนั่นแหละนะครับผมก็ฟังก์ชันนะครับของ velocity มี use rate digit auto parry spin แล้วก็ bar set auto parry นะครับ แล้วก็เอ่อ close fight ก็กด X อะไรแบบนี้นะครับ เอ เอฟ เค farming ก็ใช้สำหรับ เอ เอฟ เค ใช่ไหมก็เป็นพวกเอ่อเปิด auto vote นะครับ แล้วก็ open เอ่อ one open speed slide นะครับ slider แล้วก็ auto เปิดกล่องนะครับผม แล้วก็จะมี auto break ball break ball เนี่ยก็คือจะเป็นฟังก์ชันของตัวนี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันคืออันไหน มันคืออันนี้นะครับ ราคา ห้าพัน coin เนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้ผมมันยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมเพราะว่าผมยังกากอยู่แล้วผมไม่ค่อยผมไม่มีตังค์ด้วยนะครับผม ก็ผมก็เลยยังไม่ซื้อนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ก็มีเอสไลด์แล้วก็พวกท่าเต้นต่างๆ Rejoiceable Hop Slow Down Chat I am Q Button นะครับ ก็เป็น Q Button แล้วก็จัด Animal Tag Box ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ่อ Wave Speed ก็เป็นการวิ่งนะครับผมวิ่งไวๆหน่อยซึ่งอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อ่าผมจะมาดูกันนะว่าฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับก็ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชัน use rate นะครับผมอ่าขอเอานี้มาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ กด X เพื่อโค้ดไฟนะครับ กดค้างไว้นะ ก็คือปิดปิดการต่อสู้นะครับ อ่า จะดู อ่า auto vote อ่า auto vote อันนี้ไป เห็นไหมมี for อะไรแบบนี้ auto เปิดกล่องก็เช่นหนูจะเปิดให้ดู อ่าจะเปิดกล่องดาบ อ่า ผมไม่เปิดกล่องให้ผมมาแต่ว่าเกมมันสตาร์ทไปแล้วมันไม่ยอมเปิดให้นะครับ ตอนแรกมันเปิดให้นะ อ่า ผมจะใช้ดูอุ้ยเหี้ย ผมกดไม่ทันนะครับ ผมลืมกดนะขอโทษนะครับ อ่า เช่น ยูเลตก็ unit on rate first นะครับ ไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรนะครับ เอ่อ แล้วก็ต้องใช้กับอันนี้คู่กับอันนี้สองอันนะสองอัน นะครับ ซึ่งถามว่า auto parry คือยังไงนะครับ คือการอย่างนี้ เนี่ยก็กดตัว F อะไรแบบนี้นะครับ เป็นการ auto เป็นการ auto ตีกลับอะไรแบบนี้นะครับ แบบ parry อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่า สามารถกดอะไรได้บ้างนะครับ เราเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราเราเปิดฟังก์ชันเราปล่อยจอยเลยนะครับ ก็คือ เราก็ปล่อยเอายาวอะไรแบบนี้นะครับ ผม spin spin คืออะไรอ่ามีคนสงสัย spin คืออะไรหมุนนะครับหมุนตรงชื่ออะไรนะครับผมแบบนี้นะ spin นี่อย่าไปหาเปิดนะครับ คนเขารู้หมดนะว่าเราโปรนะครับ มันคงไม่มีท่า dance spin อะไรแบบนี้หรอกนะครับ มันก็คงไม่มีหรอกจริงๆนะ ดูนะครับว่าจะจบตอนไหนนะ มัน lag นะ มันน่าจะ lag ที่ตัว run ที่ตัว ยู ไอ นี้ เพราะว่าตอนแรกผมใช้ตัว ยู ไอ นี้แบบโดโด มันไม่มีอะไรเลยนะ มันไม่ lag อะไรเลยนะ อ่า มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า ก็ผมคิดว่าผมปกติอะผมใช้แค่อันนี้อันเดียวนะ แต่ว่าผมจะมาแจกสอง ยู ไอ นะ เผื่อบางคนแบบจะได้ฟังก์ชันที่มันเยอะกว่าแบบนี้นะครับผม ยู ไอ เดียวก็เหลือแล้วนะครับ มันแบบไม่จำเป็นต้องอะไรมากอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า ถามว่าทำยังไงนะ ดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขอล่อบอลมาก่อนนะ ถ้าบอลมาหาผมเดี๋ยวผมจะใช้โชว์นะครับ ไอ้คนนี้มันทำอะไรเนี่ย เห็นไหมนะครับคืออันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรผมอยู่นี่อ่ะอ่ะ เห็นไหมตายแล้วนะครับ อ่าผมจะอยู่นิ่งๆโชว์นะอ่าผมจะอยู่นิ่งๆจริงๆอ่าผมขอหาที่อยู่นิ่งๆก่อน เรียบร้อยตายอีกหนึ่งตัวนะ ผมลองไม่ทำอะไรดูนะ ผมลองไม่ทำอะไรนะครับ เราเปิดแดนไม่ได้นะให้เพื่อความกวนตีนนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้กดเลยนะ ถ้าคุณฟังเสียงเมาส์เสียงคีย์บอร์ดนี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยตอนนี้มันคือมันมันไม่มีอะไรผมไม่ได้กดอะไรเลยจริงๆนะ อันเนี้ยถ้ามันเป็น skill หยุดเวลาโปรไม่ทันแน่นอนทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบหยุดเวลาอยู่ข้างหน้าเลย แต่แต่ถ้าเมื่อกี้ผม dash หนีอะไรผมก็ยังตีทันนะ เห็นไหม นะครับ คือด้วยความที่แบบกดไม่ทันอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอรีวิวอีกสักตาหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะใช้อันนี้เพราะแค่สองอันนี้รีวิวสักตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้โชว์นะซึ่งอันนี้มันเป็น really โอ พี เลยคือแบบ โอ พี จริงๆ แต่มีโอกาสโดนแบนค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับการโดนแบนถาวรเลยแบบนี้นะครับ เป็นโดนแบนแค่ map นะในวันนี้นะครับผม ก็ผมไม่ชัวร์ว่าอีก ยู ไอ หนึ่งมันมี key หรือเปล่านะ เพราะว่าผมตอนแรกผมจำไม่ได้นะว่ามันมี key ป่ะแต่อันเนี้ยไม่มี key ใน ยู ไอ เนี่ย เงินไม่มี key แบบนี้ค่อนข้างจะได้รับกระแสที่ดีนะครับผมคนเล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะในตอนนี้ ผมไม่ชัวร์ว่าตอนนี้ทุกคนต้องการโปรหรือเปล่าแต่ว่า มันน่าจะต้องการจริงๆนะเพราะว่ามันก็ แบบนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ใช้โปรนะครับ ถ้าใช้โปรอ่ะมันเนียนมากถ้าไม่เล่นแบบนี้ แต่ถ้าเล่นแบบฟังก์ชันแบบดีๆเนียนๆอะไรแบบนี้นะครับ อ่าผมรีวิวอันนี้ด้วยดีกว่านะ อันนี้เอาเป็น auto parry ธรรมดา แต่ถ้า auto parry เปิดโหมดได้เราจะเลือกแบบโหมดอะไร normal on โอ พี นะครับผม แล้วก็ เปิดไปอะไรแบบนี้นะครับผม ก็นี่เป็น auto ability คือ auto use อันนี้นะครับผม แล้วก็ปิดไปก่อน นะครับ ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง auto kick if near ball ก็คือถ้าลูกบอลอยู่ใกล้เรานะครับ แต่ถ้าอันนี้ auto kick from speed wall ก็คือถ้าบอลมันมา speed wall อะไรแบบนี้นะครับ แล้วล็อกบอลนี่หมายถึงว่าถ้าบอลอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันจะล็อกหน้าบอลอะไรแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันของอันนี้นะครับ เป็น legit legit คือเชื่อถือได้แล้วก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เออแต่มันเป็นของ testing in process ก็คือการแบบอยู่ในระหว่างการ test อะไรแบบนี้นะครับ นี่ขนาดอยู่ในระหว่างการ test ได้ดีขนาดนี้เลยนะครับผมมา setting ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะล็อกบอลผมโชว์ล็อกบอลก่อนนะมันจะมองหน้าบอลแบบนี้นะตลอดเวลาเลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้งานได้นะ แล้วก็ auto kick อะไร distance auto เอ่อ kick target speed max distance auto kick ball speed แล้วก็ parry defense distance parry speed ball controller นะครับผม แล้วก็ debug mode look เอ่อ calculation distance aimbot เอ่อ aimbot ก็จะมี เอ่อ aimbot to ball target aimbot to nearby target ก็คือเป็นจะ aimbot ไปหาคนที่อยู่ใกล้ๆเราที่เป็นเป้าหมายอะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าอันนี้ก็เป็น ball target อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ระยะก็มี หนึ่งพัน ถึง หมื่น แล้วก็อันนี้นะครับสามารถใช้อันนี้ได้แบบ Infinity อะไรแบบนี้นะที่ที่เขาบอกนะ แต่ว่าผมผมบอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนนิสัยนะครับ เช่นคุณเนี่ยอยากได้อ่าคุณอยากได้โกโจนะครับ คุณอยากได้โกโจ คุณก็กดไปนะครับโกโจเป็น Infinity นะครับ เปิดมูกงมูเกนอะไรแชนนะครับ แชนตรงนี้หนึ่งปิดก่อน แกนตรงนี้นะครับ ไม่ชัวร์ว่าบั๊กหรือเปล่าถ้ากดไม่ได้นะ แต่ถ้ากดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็น Infinity ให้นะครับ ปกตินะ ก็จริงๆเนี่ยนะครับไอโกโจอ่ะอืมเนี่ยนะ มันเป็นที่เป็นแพ็คแต่ว่ามันหมดไปแล้ว ผมก็กะจะซื้ออยู่มันซื้อไม่ได้แล้วนะ ไม่ชัวร์ว่าที่มันไม่เปลี่ยนให้ผมนี่เพราะว่าอะไรนะ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า หลายอย่างเลย อาจจะเป็นที่แบบมันบั๊กด้วยนะครับ แต่ผมลองรีเกมดูแล้วนี้นะครับ นี่ก็เป็น shop ก็เป็นสวอตเอ่อ skin test ก็มันเป็นการสุ่มเหมือนกล่องให้เราอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น redeem all code นะครับ redeem all code auto buy skin อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ พี ก็เป็น ball อี เอส พี มันจะเป็นเส้นอย่างนี้อะไร target target ก็คือใครเป็นเป้าหมายอ่ะตอนนี้ผมเป็น target ผมเป็นเป้าหมายของมัน แล้วก็มันจะบอกระยะของบอลว่ามามาถึงแล้วมันลกตานะจริงๆนะมันลกตา ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เปิดเพราะมันลกตานะ แต่ถ้าใครอยากเปิดก็แล้วแต่นะครับผม คือไม่ได้บังคับแต่ว่าไม่เปิดน่าจะดีกว่านะที่ผมคิดนะ ก็ถ้าจะเปิดก็ปิดเอาเดี๋ยวต่อไปก็เปิดแค่เป็นแบบใครใครเป็น target ใครเป็นเป้าหมายเปิด target นี้ไม่ต้องก็ได้ เปิดไว้แบบเราดูบอลเฉยๆแบบบอลมันจะมาหาใครหาเราอะไรแบบนี้ target ใคร player ball target นี่จำเป็นไหมถือว่าไม่ยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เพราะเราสามารถดูได้ว่าแบบบอลเป็นสีอะไร แล้วก็สามารถหยุดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเมนูลี่นะครับจะเป็น auto click แบบ start key แล้วก็เลือก key ไป notify mobile แล้วก็อันนี้เป็น auto click สำหรับมือถือ ซึ่งมันรองรับมือถือนะแปลว่ามันรองรับมือถือนะครับ คนที่ใช้มือถือก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แต่อันนี้ ยู ไอ เนี่ยผมคิดว่าใช้งานไม่ได้อ่ะก็จะเป็นพวกนี้อันนี้อันเดียวที่สามารถใช้งานได้ผมจะอันนี้ผมจะเอาเขียนเป็นว่าเอ่อมือถือนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของคอมเลยอันนี้นะครับผม ซึ่งมันใช้งานได้ทั้งสองนะสำหรับคอม แต่ถ้าเป็นมือถือก็ใช้ได้งานแค่ได้แค่อันนี้นะครับ แตกนะแตก แล้วก็ ชนะแล้วนะครับ อ่า มาดูกันนะฟังก์ชันไอ้นี้ นี่ฟังก์ชันนี้นะครับ ถามว่าใช้ยังไงกดไปนะครับ โอ พี มาก เอ เอฟ เค ได้นะครับ ยังไง อยากรู้ไหม ไปดูนะครับ คือถามว่าฟังก์ชันนี้ดีไหมดี แต่ เอ เอฟ เค ได้ก็จริง แต่ระวังคนออกเซิร์ฟหมดแล้วเราจะ ถ้าเรา เอ เอฟ เค ไว้นานๆ มันจะไม่ได้เงินแล้วนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยแนะนำถ้าแบบ ถ้าคุณต้องการที่จะเล่นดีๆ หรือว่าไม่อยากเสี่ยงโดนแบนแบบนี้ก็ผมไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำให้ใช้ Bullet กับ Reject AUTO PARRY นะครับผมแบบนี้สองอันนี้เท่านั้นนะ นะครับ ที่ผมแนะนำอ่ะมาดูว่ามันโกงยังไงนะ อ่ะ เอ เอฟ เค ได้ยังไง สามารถใช้งานได้ยังไงดูนะครับอ่า อ่า มันจะ warp ไปตีบอลอะไรแบบนี้นะครับ warp ไปตีบอลเลย ถ้าเราเป็นเป้าหมายมันจะ warp ไปตีบอลเลยนะครับ แบบไม่ต้องรอให้บอลมาถึงเรา warp ไปตีบอลเลยนะครับผม จะจะโดนหลังร้องโปง่ายมาก ดูนะดูนะ ดูนะดูนะดูนะ จะบอกว่าจะโดนหลังร้องโปง่ายมากนะครับผม เพราะว่าพวกหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะพิมพ์แชทกันดุๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ควรด่าอะไรในช่องนะ ถ้าแบบในในช่องช่องแชทนะ ถ้าแบบ ไม่อยากโดนแบนนะ ถ้าด่าภาษาอังกฤษอะนะ นะครับผม แบบเช่นนิก้าอะไรแบบนี้นะครับผม ไม่ค่อยแนะนำอะไรแบบนี้นะ เมื่อกี้บอลหยุดผมยังผมยังหลบได้นะครับ บอลบอลมายังหลบได้อ่ะอันนี้ก็จะบอกเลยอ่ะ informant บอกอะไรบอกว่าตอนนี้มีมีคนห้าชีวิตเนี่ยอยู่ในตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้ายังอยู่ยังมีชีวิตรอดแล้วก็บอล target ก็จะบอกชื่อเป้าหมายว่าตอนนี้ใครเป็นเป้าหมายอะไรบ้างนะครับ ก็เนี่ยมันก็ เอ เอฟ เค ได้ชิวๆเลยนะครับผมมาผมขอปิด เอ พี แล้วกันเนาะ ใน เอ เอฟ เค ได้แบบชิวๆเลยนะครับผม ก็คือแบบค่อนข้างจะดีเลยนะ แต่ถามว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือโกงมากก็คือแบบอยู่ดีๆว่าไปหาเขาตีบอลใส่เนี่ยโคตรกดดันนะทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยชนะนะครับหรือเปล่าเหลือคนเดียว เอ้า นะครับจบเห็นไหมง่ายๆนะ อ่ามาดูฟังก์ชันของอันนี้กันนะ อ่า parry auto parry โอ พี มันจะมีโหมดอ่าแบบ normal on แบบ normal on ก็คือแบบ แบบเก่าแบบ normal ปกติแล้วก็ โอ พี ก็คือแบบโคตรโกงนะครับ อ่าดูนะ auto lock ball ด้วยอ่า auto lock ball อ่าผมเปิด auto lock ball ไว้ด้วยอ่า ไอ้นี่มันจะเอากับผมไหมมันจะอยู่กับผมไหม อ่าเราก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะแล้วก็ชิวๆเนาะ auto parry auto kick enable คอน speed อะไรก็ว่าไปก็ผมบอกไปแล้วนะ ก็ผมไม่อยากจะรีวิวอะไรมาก ผมแนะนำให้ใช้แค่ auto parry อย่างเดียวเลยนะครับผม อ่าแต่ถ้า โอ พี เป็นอย่างนี้เห็นไหม โอ พี ก็คือการวาร์ปไปนะครับ วาร์ปไปไม่ดีนะทุกคน แต่ถ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบโอนโอนยังไงโอนคือยังไงเอาโอนดูโอนนะ รอ target ball มาหาผมก่อนนะครับ รอบอลมาหาผมก่อนนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปิดอะไรหรือเปล่าไอ้เหี้ย หรือว่าอะไรวะผมว่าผมลืมปิดอะไรไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่าอันนี้โอ้โกงจริงนะทุกคน ผมคิดว่ามันจะแบบธรรมดาเลยแต่มันก็โกงจริงๆนะ ผมก็ผมก็แนะนำให้ถ้าจะใช้นะก็ ก็ดีแต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเสี่ยง อ่า เสี่ยง แต่ว่าก็ดีอ่านี้นะครับ ผมอยากโชว์ฟังก์ชันนี้มากเลยได้แล้ว เห็นไหม ก็กลายเป็น ของโกโจ โกซารุอะไร เออ โกโซ โกโจ โก ที่อะไรนะ ผมไม่ใช่ติ่งอนิเมะนะ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ รู้แค่ว่าไม่ใช่เป็นโกโจ โกโจหัวขาวตัวขาดครึ่งนะครับ ที่รู้นะตอนเนี้ย กระแสช่วงนี้มาแรงนะ เป็นการสปอยมังงะของของจุสุไคเซนตอนมังงะล่าสุดนะครับ ที่เป็นโกโจตัวขาดครึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาแรงพอสมควรนะเออนี้นะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสองคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นของคอมนี่เป็นของมือถือแยกกันเดี๋ยวผมจะไปผมจะไปเขียนได้ว่าแยกกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใคร อยากได้ตัวรันผมก็ มีลิงก์นะครับ ผมสอนโหลดตัวรันมือถือทั้งตัวรันคอมทั้งตัวรันมือถืออะไรพร้อมเลยนะครับผมส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับทุกคน ขอให้ใช้อย่างสนุกและไม่โดนแบนครับผม